วิธีไลฟ์สดใน Facebook ให้เพื่อนดูนะครับ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้ามาที่ Facebook จากนั้นให้เรากดโพสต์ตามปกติได้เลยนะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้ เสร็จแล้วให้มากดวิดีโอถ่ายทอดสด เสร็จแล้วจะมีให้เราตั้งค่าก่อนการไลฟ์สด สิ่งแรกนะครับ อยากจะให้ใครเข้ามาดูไลฟ์สดของเราบ้าง ให้กดตรงนี้นะครับ จากนั้นกดเลือกได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นให้เพื่อนเข้ามาดูไลฟ์สดได้ หรือว่าทุกคนที่เล่น Facebook สามารถเข้ามาดูไลฟ์สดได้ เราก็เลือกตามแบบที่ต้องการได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับ เลือกเป็นเพื่อนแล้วกันเนาะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดบันทึก ต่อไปถ้าเราอยากจะถ่ายวิว อยากถ่ายบรรยากาศนะครับ ก็ใช้กล้องหลังได้ แต่ถ้าเรานะครับอยากจะถ่ายหน้าตัวเองนะครับ ก็สามารถกดหมุนเพื่อใช้กล้องหน้าโทรศัพท์ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าอยากตกแต่งไลฟ์สดด้วยสติกเกอร์ ก็ให้เลือกตรงนี้และตกแต่งได้ครับ รวมไปถึงเอฟเฟกต์ถ้าอยากจะใส่ฟิลเตอร์ ตกแต่งการไลฟ์สด ก็สามารถกดเอฟเฟกต์ตรงนี้เพื่อตกแต่งได้ และอีกตัวนะครับ ตัวนี้แนะนำนะครับ ถ้าเรากดไปที่รูปไมค์ตรงนี้ เราสามารถกดเปิดฟีเจอร์ ลดเสียงรบกวนในระหว่างที่เราไลฟ์สดได้ เมื่อเปิดเสร็จนะครับ ก็สามารถกดเรียบร้อยตรงนี้ได้ครับ ต่อไปนะครับ ถ้าอยากจะใส่แคปชั่นในการไลฟ์สด ให้เรามากดแตะตรงนี้ และพิมพ์แคปชั่นใส่คำบรรยายก่อนการไลฟ์สดได้ครับ อาจากตัวอย่างนะครับ ใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดเรียบร้อย อีกตัวนะครับ ในระหว่างที่เราไลฟ์สด อยากจะให้มีคนดูเยอะขึ้น ให้เรามาปรับตรงนี้ และกดแชร์ไปยังสตอรี่ ตรงนี้ก็จะช่วยให้มีคนดูไลฟ์สดของเราเยอะขึ้น เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกดเริ่มถ่ายทอดสดได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าขึ้นสดแบบนี้ก็แปลว่าตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ เวลาที่มีคนเข้ามาชมไลฟ์สดของเรา มันก็จะมีเครื่องหมายขึ้นตรงนี้นะครับว่าตอนนี้มีคนรับชมอยู่กี่คน และเวลาที่มีคนอื่นแสดงความคิดเห็น มันก็จะปรากฏบนหน้าจอแบบนี้นะครับ เราก็สามารถตอบคุยกับเพื่อนในไลฟ์สดได้เลยครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราไลฟ์สดเสร็จแล้ว เราก็สามารถกดเซฟตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเราไลฟ์สดเสร็จแล้วนะครับ ในกรณีที่เราไม่อยากจะเก็บไลฟ์สดตัวนี้ไว้ดูในอนาคต ก็สามารถกดลบตรงนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าเราอยากจะเก็บไว้ดูในอนาคต เอาไว้ย้อนกลับมาดูเป็นความทรงจำของเรา เราก็สามารถกดตั้งค่าการลบตรงนี้ได้ครับ เสร็จแล้วจะมีให้เราเลือกนะครับว่าอยากจะเก็บไลฟ์สดไว้เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ก็จะมีเก็บไว้ สามสิบ วัน เก็บไว้ หก เดือน หรือว่าเก็บไว้โดยตลอดไม่ต้องลบ เพื่อนๆนะครับก็สามารถเลือกตามความต้องการได้ครับ จากตัวอย่างนะครับเลือกตัวนี้แล้วกันเนาะ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็สามารถกดโพสต์เลยตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเราโพสต์เสร็จแล้ว เราก็สามารถกดขีดสามขีด กดไปที่ชื่อโปรไฟล์ตรงนี้ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูสตอรี่ในการไลฟ์สด รวมไปถึงดูวิดีโอไลฟ์สดย้อนหลังจากหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราได้เลยครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะครับ เวลาที่เราอยากจะไลฟ์สดให้คนในเฟซดูนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้แบบง่ายๆได้เลยครับ ไลฟ์สดเสร็จเราก็สามารถเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ หรือว่าให้คนอื่นมาดูย้อนหลังได้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ